สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมา ตกปลากันนะครับ โดยการใช้เบ็ดใหม่นะครับ เป็นเบ็ดออโรรา นะครับผมก็ buff ของผมตอนนี้เป็นลองนะครับ ผมเพิ่ม ระยะตอนกดเฉยๆ นะครับ แต่ว่า buff ที่ผมมาในครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับ buff ออโรรา นะครับเดี๋ยวขอจับปลาตัวนี้ก่อน ขอจับก่อนอ่ะมากับ buff ออโรรานะครับเห็นไหมทางขวา buff ออโรราแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเนี่ยมีการคูณ2อยู่นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กดคูณ2ให้ผมด้วยนะครับตอนแรกว่าจะกดคูณ4แต่ว่า Robux ผมหมด <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่า15นาทีเนี้ยที่มีการกดคูณ2แล้วก็บวกกับออโรรา buff เนี่ยจะได้อะไรบ้าง นะครับลองดู อุ้ยมาแล้วตอนแรกเป็นทองแล้วเหมือนจะเป็นปลาแบบออโรราด้วยนะครับอุ้ยแต่มันดิ้นว่ะมันดิ้นว่ะ มันดิ้นว่ะทุกคน โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย ได้อยู่ปะได้อยู่ปะ ได้อยู่ปะ ได้อยู่นะ ได้ปะวะ โอเค โอเคโอเคครับเหมือนจะได้อยู่ โอเคครับตัวแรกของเราจะได้เป็นตัวอะไร ออโรราตัวแรก นี่นะครับได้มาประมาณนี้นะครับเป็น moonfish ออโรราครับ252กิโลกรัม โอเคเดี๋ยวไปต่อ ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เพชรตั้งแต่ 10K ถึง 50K ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defender ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เฮ้ยเรา50เองอะ
เฮ้ยมาแล้วนี่ไงปอนพูดปุ๊บมาปั๊บเลย
มาเหมือนกันในเมฆ
โอ้แต่มาแค่50ว่ะ
เฮ้ยมา
โอ้โหได้กันรัว
ไม่แต่ตัวอย่างนี้มันกว่าจะได้มันยากอยู่แล้วไงถ้าเป็นปกติอ่ะ
มันแบนมากเลยวะเนี่ย
เคยตกสามหลุมไม่ได้
ของมึงเท่าไหร่ของมึง50ป้าบอล
ให้50แต่ว่ามันแบนแบบ
มันมีตัวเดียว
50อะ มันแบนเกิน50แบบเข้าใจปะ
ไม่50คือหลอดที่มันจะลดไม่ใช่เหรอ โอ้มาแล้วมาแล้ว
ๆมึงว่ากูได้ตัวไหน
มาเรื่อยๆมาเรื่อย
700เองวะเฮ้ยกูลงไปซื้อก่อนนะ
ลงไปเลย
แล้วเฮ้ยกู save ที่นี่ไว้ใช่เปล่าวะ
โรสลิดเบย์
ไหนอะซื้อตรงไหนอะ
เดินเข้าไปมันจะมี
ของใครวะหน้ารวยๆเลย
นานเหมือนกัน เมฆเสร็จยังอะ
เสร็จแล้วเสร็จนานแล้วกูตกใหม่ตัวที่3แล้วเนี่ย
หมดแรงมันหมดแรง
มาแล้ว7เนี่ย
ไม่ใช่ยังไง
เรียบร้อยหลุด
อุ้ยของใครอะ
เว็บได้วะ
โอ้โห40,000เลยเหรอรวยๆเรารวย
เว็บมาถึงได้ออโรร่าเลย
ไหนออโรร่ากูวะ
รวยรวยรวย
สักทีเฮีย อุ้ย1,200เลยเหรอ
มีแต่เสียว่าตรงเนี้ย
โซล่าเหมือนกัน
มันแบบสุดขีดแล้วอะจังหวะเนี้ยอ้าวนิ่งอย่างนี้โดนดิเรียบร้อย
อุ้ย
โอ้ยรวยๆเลย
เบ็ดมันใหม่หรือเปล่าวะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
มาละโอ้ยกูออโรร่าว่ะ
แล้วออโรร่าด้วย
โรซิส
น้ำบนอยู่ไหน
อยู่หน้ารถเลเลย
โรสเลต
อยู่ข้างหน้าเลย
เบ็ดเหยื่อหมดแล้วอ่ะยังไม่หมดแล้วนี่
เฮ้ยออโรร่ายังหลุดเถอะ
เฮ้ยมาเหมือนกันว่ะตัวธรรมดาอีกแล้วว่ะกูหลุดว่ะ
มันแว้นวะ
กูโคตรดิ้นเลยว่ะ
โอ้โหโอ้โหหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ย
มากเลย
หลุดปะเนี่ยโอ้โหนี่ตัวธรรมดาแล้วเนี่ย
โอ้หลุดอีกแล้วมันดิ้นเกินไปว่ะ
โอ้โหตัวธรรมดามันดิ้นเกิน
หมดแล้วเดี๋ยวนั่น
นี่แล้วกูใส่
ก็เหลือ20 อันแล้วสุดท้าย
ออโรร่าอีกแล้วโอ้ my god
โอ้ยเวฟ3ตัวติดเลย
แป๊บเดียวเงินแม่งจะแซงละ
แล้วตัวนี้ไม่ซิ่งด้วยแล้วตัวนี้ไม่ซิ่งด้วย
ทำไมเวฟมันของดีวะเบ็ดใหม่มัน
ถอยใหม่ป้ายแดงป้ายแดง
เฮ้ยมาเหมือนกันว่ะแต่กูจะกดได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่อง
ของใหม่
โอ้โหมันเร็วมากเลยว่ะเพื่อนมันเร็วมากเลย
ของกูไม่ซิ่งเลยแม่ของกูไม่ซิ่งเลย
โอ้โหโคตรเร็วกวาดคลิปไว้ด้วย
ซ้ายอ่ะมันซิ่งซ้ายอย่างเดียวอ่ะแล้วแบบ
กูซ้ายสุดขวาสุดเอ้ยอะไรวะน่ะกล่อง
เฮ้ยกูมาธรรมดาบ้างกูอ่ะดูหน่อยดิ
ธรรมดา
โอ้โหเยอะนานว่ะตัวเนี้ย
เฮ้ยมันซิ่งยังอ่ะ
มึงเยอะนานแต่กูเยอะหลุดเราไม่เหมือนกัน
เฮ้ยหลุดไอ้เหี้ย
เนี่ยมันแช่ซ้ายรัวๆเลยอ่ะกูก็แบบชิว
ๆเสียดายว่ะเวลาหลุดไม่เสียดายว่ะ
จริง
ไม่ของกูมันซิ่งจังวะ
แล้วมาเลยแล้วมาเลยเฮ้ยไอปอนมาว่ะปอนมาว่ะออโรร่าของปอนว่ะ
ฟ้า
อุ้ยโอ้ไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนตัวปกติแล้วว่ะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ได้ตะกี้ไอ้เมฆ
กูไม่มากูไม่มาเลย
จริงไม่มาเลยพอมาก็หลุดโอ้ย
เศร้าเศร้าเกินว่ะ
กูหลับกูหลับกูหลับใน
หลับใน
ของกูตัวอะไรวะตัวธรรมดาวะธรรมดา
โอ้ยของใครวะน่ะตัวโคตรใหญ่
ตัวโคตรใหญ่เลย
ไอ้เมฆเมื่อกี้มันงับหัวกู
ได้โอ้ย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 เรือพังเรือพัง
อีก
เฮ้ยโคตรโลภอ่ะ
มึงดู
ไป
กูแดงอย่างเดียวเลยเพื่อน
ไทเดนต่อเลยปะ
เงินกูจาก100,000หายหมดเลย
เราซื้อรูนไว้ให้พี่จะเปิดไทเดนให้ปะ
เอาแล้วเนยอะเนยอยู่ไหนอะ
เออว่ะ
ออกไปแล้วมั้งน่าจะแค่ซื้อเบ็ด
หาเนยดิ
อ๋อแค่ซื้อเบ็ด
อ๋อ
อุ้ยอันนี้มันนานไปว่ะกูว่ากูเริ่มนานไปแล้วปอนกูนานจัด
สายฟ้า
กูเข้าใจเพื่อน
ไม่มาเลยว่ะ
เอาวัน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 
ธรรมดา
อย่าไปยอมมันเลยพี่
กูไม่ยอมกูเดาให้ได้ เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยแล้วมาเลยเฮ้ยโอ้โหทำไมกูกับปอนมาบ่อยจังวะ
กูบอกเลยมี0,000มี
โอ้ไหนวะ
อุ้ยมา
โอ้จะเป็นลมแล้วกูจะเป็นลมเอา
นี่ไง
ไอ้ยี่ทำไมตรงเรามาบ่อยจังอะ
นี่กู
แล้วปลาอะไรมันดีจังเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูใช้หัวปลา
ตั้งแต่3ตัวติดแม่งก็ไม่มาอีกเลยว่ะ
ไม่ใช้อะไรวะ
กูมีอะไรกูใช้หมดอะกูใช้ไอ้ที่มันแบบดึงปลาง่ายๆอะ
โอ้กูได้ลองโอ้โหกล่องเต็มเลย
กูสีแดงอย่างเดียวเลยบร
โอ้โหทำไมคนนั้นเขาได้ซีไมล์รัวๆเลยวะน่าคืออะไรอะ
เขาไปตกข้างล่างปะ
กูแนะนำว่ามึงไม่ต้องใช้โชคนะมึงใช้ไอ้ที่มันเยอะง่ายๆน่าจะดีกว่า
ได้
เคยเห็นอยู่
ได้เวลเยอะมาก
ตอนเก็บไม่ได้ตอนเก็บแล้วก็ขายได้โอ้ยรวยรวยรวยของใครอีกวะน่ะในน้ำของใครอ่ะ
พี่เขาปะพี่เขาดึงอยู่คนเดียว
น่าจะใช่
โอ้กูเป็นลมแล้วว่ะ
อย่าว่าอย่า
มาแล้ว
มันแดงรัวๆเลยว่ะหลังๆเริ่มแล้ว
โดนไปรีโดน
เฮ้ยมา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 เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยใช้นี่วะ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่เหรอ
หมดแล้วแล้วกู
มาแล้วขึ้นมาขึ้นมาเร็วไปไปไป
ตกอยู่กูตกอยู่
อุ้ยมาเลยโอ้โหคุณหมดมาเลยออโรร่าหมดแล้วยังไงต่อโอ้โหยากว่ะกูแตกว่ะลาก่อน
เรียบร้อย
ไปดูดิพิษ
พี่รีตอนคืนต่อแล้ว
โอ้โหเดือดเกิน
ไปแล้วกลางคืนแล้วจังหวะนี้มืดแล้วจ้า
แล้ว
โอ้ยกลางคืนแล้วหมุนเลยหมุนเลยเรือหมุน
เฮ้ยเรือขอโทษขอโทษขอโทษกูเบรกไม่ได้มือมันเบรกไม่ได้
มาเถอะมาเถอะ
แล้วมาเลยไม่รอช้า แล้วกูหลุดมาเนี่ยมันเร็วจังกันรอบเนี้ย
อีกทีนึงกูได้อีกทีนึง
ออโรร่าด้วย
โอ้ยได้เงิน
เฮ้ยมาเหมือนกันจ้า
มากันหมด
คนได้
โอ้ยเหี้ยหลุดโอ้
เรียบร้อย
โอ้ยวันร้องแล้วไอ้วันร้องไอ้วันเดี๋ยวเพิ่งร้อง
มันร้องเลยหุ่นแล้วตกง่ายมากลีลิเทียนลีลิเทียนอะไรเนี่ย
ทำไมมันดิ้นแรงจังวะ
อุ้ยเมฆดก
เรียวกูขึ้นรัวๆเลยว่ะมี double EXP อ่ะอุ้ยโอ้โหแล้วมาเลยแล้วเพื่อนกูมาเลยเออวันนี้ปลามันดิ้นแรงแปลก
เฮ้ยเฮ้ยมันเลิกดิ้นแล้วมันเหนื่อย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 โดนอู้1,700
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยเหรอวะ
เอาโลล่า
ใหญ่กว่ากู
1,700
ไม่
ว่าไม่ใช่40,000แล้ว
ๆอุ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเมฆมาเลยเมฆมาเลย
โอ้ทำไมไม่โอโรร่าวะ
กล่องอีกแล้ว
เกมมันสนุกขอตัวที่5ได้ไหม
กูแม่ง speed ต้นเนี่ยว่ะ
ตัวที่ 5 ตัวที่5โอ้โหไม่ว่ะ
เรียบร้อยกล่องเลยมึงห้า
โอ้ยเมฆได้อย่างเยอะอะ
แต่มันไม่ออโรร่าเลยดิ
เรียนหนักเล่นกัน
เฮ้ยกูรีถูกนะน้ำหนักอ่ะกูรีถูกนะกูรี300เอง
ไม่มี300เองต่างกัน
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยไอ้น็อตมาไอ้น็อตมา
อุ้ยของใครอ่ะ
ไอ้น็อตอะหอยน็อตปะหอยน็อตหอยน็อต
หอยมอนหอยมอนหอยมอน
เฮ้ยเอาหน่อยมอนเอาหน่อย
หน่อยมดหน่อย
หมดพอดี
หมูหมด
โอ้หมดแล้วว่ะมีอีกปะอุ้ยอ๋อสีทองทำไมมันติ้งติ้งกันรัวๆเลยวะมาเหมือนกันมาเหมือนกัน
เดียววะ
ตกบ้างตกบ้าง
เอ้า
โหฝั่งซ้ายมีแต่สีแดง <laughs> ไม่สีแดงก็สีทองดูดิ แตกต่างกับตอนไม่มีคุณใช่ไหม อุ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ปลาไหลว่ะ
อยู่นิ่งๆดี
ไหลไปเรื่อยทำไมไอ้ปลาหมึกมันนานจังวะของใครอ่ะ
โอ้อะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้โห
ของใครอะ
ไอ้เมฆไอ้เมฆ
ไง
อยู่แล้วคนนั้นเขาซีไมล์รัวๆเลยอะเวลเขาอะไรเป็นเนี่ย
โอ้จะหลุดจะหลุดเออ
เออไม่เป็นไรทำใหม่นะ ไม่ทันบ
อุ้ย
เฮ้ยใครได้อ่ะ
ของใครวะน่ะ
โอ้โห20เลยเหรอ เฮ้ย ได้อ๋อไปยาวๆใช่ปะ แต่ได้ออโรร่าอยู่ ไปตัวยาว
โอ้ย
จะลืมได้ปะ
ขอบ้างได้ไหม
หมดก๊อกหมดก๊อก อุ้ย
อุ้ย
เรนโบว์
ใคร
ไอ้อีอ้อยโอ้โห
โดนไปโดนดีๆดี
น้อยน็อตน็อตค่อยๆเล่นเลยน็อตค่อยๆ
โอ้โห
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้โห
มันยากเกินว่ะเอาจริงมันยากจริงมันยากมากเลยอ่ะมันดิ้นจัดอ่ะ
ได้มาสองตัวทั้งหมดอะ
กินหมึกไหม
อุ้ย
อุ้ย
ของใครอ่ะ
ของกูของกู
เฮ้ย
โอ้รวยๆเลยรวยๆเลย
ไอมอนไอมอนไอมอน
ไอ้เหี้ย
ไม่น้อยไม่รู้ไอ้ไม่รู้หน่อยว่าใครคือ Fishing Man
โอ้โห
นานนานนานไอมอนเก่งไอมอนเก่ง
ไอ้เชี่ยมันไม่หมดสักทีวะ
เหมือนเรือกูจะ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดี มา
เออปอนมาวะ
อุ๊ย70แล้ว70แต่หมึกธรรมดาดิโอ้โห
โอ้กูมาแต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรเลย
โอ้โหรวยๆเลยโอ้ยพระจันทร์จะลงแล้วโอ้ยโหทองว่ะ หลงฝูงวะเนี่ยกู เฮ้ยทำไมทองมันดิ้นอย่างเงี้ย
มาอีกแล้ว
โอ้ยมอนเวอร์
โอ้โหรวยๆเลยอย่างเงี้ยของจริงเลยนะ
รอบเริ่มมา
มันว่าไหนมันจะหมดวะ
นี่ไงพระอาทิตย์ลงแล้วน่ะ
มาละพระอาทิตย์มาละ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
ไม่ไปถึงว่าเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูกูดิ
ขอสักตัวก่อนตอนแรกก่อน
อุ้ย สีเหลือง
หมดอีเวนต์
ตอนแรกมันจะเต็มแล้ว
โอ้โหตัวกล่องไปดิ
ตัว700เองเหรอวะ เหี้ย
ไปรีไงไปรี
ขออีกสักทีนึงได้ไหม
จริงเลยไม่มาเลย โอเคครับผมก็อย่างที่เห็นกันดีนะ ผมก็ได้ตัวออโรรามานะครับ แล้วก็ได้ตัวหมึกมานะครับผมก็เดี๋ยวจะเอา isonade ทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ ไปรีให้มันกลายเป็น big นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ big หรือจะได้เกลือ นะครับ ผมอย่างน้อยเนี่ยขอเป็น big นะครับผมถ้าจะเอาเป็นพวก shiny อะไรพวกนี้น่าจะยากไปหน่อยนะครับ เอาเป็น big ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ตัวนี้เพื่อนผมเยอะมากนะครับ เอามาเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ตัวแรก ตอนนี้นะครับขายได้ 5,842 นะครับ เดี๋ยวเราจะรีกัน ตอนนี้หนักอยู่ที่ 949 นะครับ รีเลยปุ๊บ อุ้ยได้มา 1,400 ครับ <laughs> คุ้มเลยครับตัวนี้ ตัวที่2นี่มันเป็น 1,200 อยู่แล้วงั้นเดี๋ยวยังก่อนแล้วกันเอาตัวนี้ก่อนนะครับ อุ้ยกดทีเดียวคุ้มเลยครับเอ้ยเดี๋ยวลองเช็คราคาก่อน ตอนแรกมันประมาณ 6,000 ใช่ไหมลองเช็คดิ ขึ้นไปเป็น 8,800 นะครับผมก็เยอะอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ มันต้องเป็นพวกออโรร่าพวก mythic นะครับมันถึงจะได้เยอะ มาเดี๋ยวดีตัวนี้ดูนะครับปึ๊บ ได้มาเป็น 1,100 นะครับตัวนี้ต่อเลยปึ๊บ โอ้ตัวนี้เกลือครับไปต่อครับ โอ้โหเกลือครับ ไปอีกครับ โอ้ กลายมาเป็นสีนี้นะครับไม่รู้ว่าราคาเพิ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดู โอ้เพิ่มนะครับราคาเพิ่มมา โอเค ลองดู isonade ตัวนี้ isonade ตัวนี้นะครับตอนนี้ปกติอยู่ที่ 5,800 นะครับอ่ะเดี๋ยวลองรีดู ปึ๊บ อุ้ยกลายเป็น 1,800 โอ้ยจาก 5,800 ไปเท่าไหร่ครับเนี่ย เป็น 11,000 นะครับโอ้โหคุ้มๆเลยกดทีเดียว ผมอยากรีกว่าเดี๋ยวรีตัวนี้ดีกว่า รีตัวนี้อีกสักหน่อยครับ ให้มันกลายเป็นสัก 1,200 1,300 ไป โอ้โหเกลือเลยวะ <laughs> เกลือ โอ้โหเกลือจัด ได้อยู่เริ่มมา ว้าว โอ้เป็น big นะครับแบบ dark ด้วยนะเป็นปลาดำเลยนะครับ นี่ไอตัวนี้นี่ อยากรีอีกว่ะ ตอนนี้มันได้เท่าไหร่ละ 7,800แล้วปลาดำล่ะปลาดำได้เท่าไหร่ ได้ 1,700นะครับปลาดำมันก็ไม่ได้เพิ่มราคาเท่าไหร่นะโอเคผมคิดว่าน่าจะ ตอนแรกว่าจะโอเคแล้วแต่ขออันนี้สักหน่อยป่ะสักทีไป โอ้โหเกลือเลยครับทุกคน 1,200ก็ได้อยู่อะแต่อยากได้แบบ 1,500ได้ไหมเอ้ย 1,400ได้ไหม โอ้โห เกลือเลยว่ะ 1,200 600 shiny ว่ะ ไปที่ shiny โอเคครับเดี๋ยวขอดูราคา shiny หน่อยแต่มันแค่690เองอะ เดี๋ยวขอดูหน่อยเท่าไหร่ shiny 7,800นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มขนาดให้มัน โอ้โห shiny big ครับไปที่ 1,400 กิโลกรัม ราคาน่าจะพุ่งน่าดู รออะไรอะ 15,000เลยครับโอ้โหเซตนี้โอเคแล้วครับเซตนี้คือพร้อมขายแล้วครับแล้วก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับที่ผมได้มา นี่ครับเป็น Aurora Colossal Squid นะครับกับ Aurora Isolated สองตัวนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้รีนะครับเพราะว่ามันก็ราคาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองเช็คราคา2ตัวนี้ดูครับ 33,000นะครับตัวนี้เดี๋ยวลองดูปลาหมึกนะครับ ลองดูปลาหมึก 34,000นะโอ้โหราคาแรงทั้งคู่เลย นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ กดออโรร่านะครับแล้วก็โชคคูณ4แล้วก็ใช้เหยื่อนะครับใช้เบ็ดออโรร่าก็ได้ของมาประมาณนี้จริงๆเนี่ยมันก็มีมากกว่านี้นะครับแต่บางตัวเนี่ยผมทำหลุดไปก็มี นะครับผมงั้นเข้าคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย่โอ้โหเพื่อนผมก็ได้กันเพียบเลยครับ